เอาละครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะคุณผู้ชมฮะในวันนี้ครับ เฮ้ยนะฮะคุณผู้ชม ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรที่มันลกหูลกตานะครับคุณผู้ชมฮะ และวันนี้ครับผมเรามาอยู่กันใน map Omni X กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เอ่อ ได้ทำการครับผมบรรลุนะฮะเลเวลยี่สิบห้าไปนะครับก็เราสามารถที่จะไปฟาร์มได้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมน้องเอ่อผมจำชื่อน้องไม่ได้แต่รู้ว่า ไอ ดี ใน Roblox น้องชื่อ Alien X นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับน้อง Alien X นะครับสำหรับเอ่อเซิร์ฟวีที่ให้พี่เล่นด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับกราบเท้าเลยครับแหมลื่นจริงๆเออไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเนี่ยมันลื่นขึ้นเยอะนะคุณผู้ชมปกติเล่นในเซิร์ฟปกติเนี่ยโหกูเดินทีกระตุกทีนะคุณผู้ชมเฮ้ยนะฮะคุณผู้ชม ลื่นดีฮะลื่นดีลื่นดีผมชอบผมชอบนะคุณผู้ชมโอเค มา ก็คือเราก็ได้เอเลี่ยนนะตัวใหม่แล้วนะก็คือ เจ้า Cannonball นะฮะที่จริงแล้วเนี่ย ที่จริงอ่ะคุณผู้ชมเว้ยผมมาไปฟาร์มแล้วนะแล้วผมก็ได้เอเลี่ยนใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วนะ แต่กูลืมกด save กูจะบ้านะฮะคุณผู้ชม ลืมกด save ให้เถอะให้ตายนะฮะคุณผู้ชมลืม จะบ้าบอที่สุดนะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มแป๊บเดียวเราก็ได้ไอตัวใหม่แล้วนะในนาฬิกานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวบินไปดีกว่าโอเค บรึ๊บโอเค ไอฟาร์มตรงฐานฟาร์มเวลยี่ห้าอยู่แถวแถวไหนวะ ผมต้อง คือพูดตามตรงนะยังงงๆอยู่นะใน map เนี้ยว่าแบบกูต้องบินไปทางไหนวะอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่จำได้ว่ามันจะอยู่แถวแถวตรงที่มันมีเอ่อ ไอ คล้ายๆเสาไฟฟ้าอันใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไปตรงไหนนะ อ่ะนี่นี่ตรงนี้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 โอเค ใช่แล้วคุณผู้ชมนี่ถึงแล้วถึงแล้วนะฮะ ชึบเค มันจะอยู่ด้านหลังอันนี้เออนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็นะครับคุณผู้ชมผมมีเออ quest นะฮะต่อไปแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ผมต้องทำและบรรลุให้ได้นะครับก็คือ การ เสียงอะไรวะก็นะครับมีสิ่งที่ผมจะทำให้บรรลุต่อไปแล้วนะครับนั่นก็คือ ผมต้องได้นาฬิกา ภาค Alien Force ให้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ นี่แหละคือ question นะฮะตอนต่อไปของผมเองนะคุณผู้ชม You join this raid โอเคครับเดี๋ยวผมขอหยุดบินก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวนาฬิกากูเหลือแค่นี้เองไม่นะ กู ล้มระหว่างทางแน่เลยนะคุณผู้ชมอ่ะใบให้แล้วกันนี่เอเลี่ยนตัวใหม่จะมี skill คล้ายๆกับไอ้บนๆนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ ผมว่าผมปิดเพลงนะอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ คุณผู้ชมผมจะปิดเพลงอ่ะ ไปปิดเพลง ปิดเพลง อีห่าปิดไม่ได้ช่างแม่งไม่เป็นไรหรอก มา ปล่อย อยากเปิดเอฟเฟกต์เยอะๆนะแต่กระตุกนะฮะคุณผู้ชม โอเค อ่าโอเค phase แรกไปแล้ว phase สองมาเลยครับ นายจริงก็มาสิครับมาครับ ไหนอะ phase สองอยู่ไหนวะ โอ้ยอ๋ออยู่ในนี้ มึงก็ออกมาสิมึงจะไปอยู่ในนั้นทำมะเขืออะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนครับนาฬิกาหมดครับรอก่อนครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ ปุ้ง มีตัวอื่นให้เล่นนะไม่เล่นหนูจะเล่นฮีสบาร์เออเดี๋ยวกดผิด ระเบิดว้าย แค่นี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องซูมต้องซูมเลยถึงจะเห็นเออนั่นแหละ เฮ้ยยิง ยิง ตายไหมตายสิเออนั่นแหละ อยากปรับเอฟเฟกต์ให้มันแบบสูงๆว่าผู้ชมจะได้เห็นแบบเอฟเฟกต์ที่มันแบบสวยๆอ่ะแบบ Heat Blast มันยิงพลังแบบคล้ายๆเพลิงออกไปจริงๆนะเว้ยแต่ว่าไม่ได้กระเพลิงเพลิงแบบจอกจ่อยอย่างนี้นะคุณผู้ชม เอามาอีกมาอีกเดี๋ยวอีกอันหนึ่งมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไงมาแล้ว ระเบิดตูม ถึงมันจะเหมือนดูท่าบูชายันแต่มันไม่ใช่อะมันคือท่าปล่อยเพลิงนะคุณผู้ชม ต่อยต่อยนี่ เมื่อ skill หมดแล้วก็เราเราก็จะหมัดมวยนะครับคุณผู้ชม กดอีกเฮ้ยนี่ตัวใหญ่มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ก็กระตุกน้อยลงเออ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 เอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยมาเอฟเฟกต์พวกนี้มาถึงเหลือไหมวะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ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 พี่พี่พี่ พี่ครับพี่ครับกระตุกครับพี่ พี่ออกมาออกมาจากเขียวๆก่อนพี่ผมกระตุกพี่ เออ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  เออเออขึ้นสิวะอืมนั่นแหละพี่ครับ ให้ผมปล่อยพลังก่อน พี่พี่เลือดเหลืออย่างเยอะเลยนี่ยิง ยิงกูไม่รู้ยิงกูยิงอะไรเหมือนกันอะยิงยิงไปยิงยิงเออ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 อ้ากูจะตกโลก อ้าว เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะชนะนะครับผมแต่อ้าวยังไม่ยังไม่ชนะเหรอ เฮ้ยลงมา เฮ้ยยูลงมายังไม่ชนะเพราะมึงเนี่ย ให้ตายเถอะ ระเบิดตูม ต่อยเอาแล้วกันนี่แน่ ลงมาลงมาลงมาครับลงมาครับ ลงมาครับวิวแก๊กโดรน วิวแก๊กเหรอมานี่เลยแก๊กจริงเปล่า ฮะ ไม่แก๊กไม่ใช่วิวแก๊กหรอกวิวกากนะฮะคุณผู้ชม ไม่ใช่วิวแก๊กเลยนะครับวิวกากต่างหากนะฮะ เอาต่อยสิครับ skill ไม่มีกูต่อยเอาก็ได้นี่ดูจากไหมจะมาจะมวยนะฮะต่อยไป มันดูไม่ epic อะไรเลยวะเนี่ยอืมนั่นแหละใช้เท้านะฮะคุณผู้ชมมีตัวหนึ่งอยู่นู่นอ่ะ ให้ตายเถอะอ้าว ไม่เป็นไรนี่เราจะหมัดจะมวยในร่างมนุษย์ก็ได้เว้ยคุณผู้ชมเราเปรี้ยวพอตัวนะมา มาดิอือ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  อืออืออ้าวไม่เลือดกูลด ตาจะตายเอ้ยจะหมัดจะมวยเร็วอือนั่นแหละว้า ให้ตายเถอะเสียงอะไรวะ เหมือนไม่ไม่เหมือนมีคนมาที่จริงเซิร์ฟนี้มีผมคนเดียวนะเว้ยเพราะว่าเป็นเซิร์ฟฟรีส่วนตัวของน้องเขานะ ไอเสียงนี่คืออะไรวะเดี๋ยวผมรอให้ไอ้นั่นก่อนผมอยากจะลองแปลงร่างเป็นตัวอื่นบ้าง โอเคเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมจะแปลงร่างเป็นตัวอะไร เท่าที่ดูอะ Diamond Head กับเฮ้ยยังไม่เคยเล่น Four Arm เลยลอง Four Arm ดีกว่า ไปเลยครับ เสียงอะไรวะนะคุณผู้ชม สิบแปดสิบเก้า ในวงวงนี่คืออะไรวะมันไม่เอาออกไป เห็นมีน้องคนนึงนะครับบอกมาว่าพี่ครับผมเขากำลังแก้บั๊กอยู่ครับใช่ครับ ก็ก็นานแล้วนะครับนะแก้เสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยแล้วกันนะครับรู้สึก อันนี้กระโดดใช่ไหม โอ้โดดขึ้นแล้วทำพลังโอเค ที่จริงเคยเล่นไปแล้วแหละนะโอ้โอ้โหไม่งั้นแหละนะฮะคุณผู้ชม เอาสิ อ้าว โอ้โหกูเผลอกดออก เฮ้ย สิบเจ็ด เวลานาฬิกาเราเหลือน้อยแล้วเว้ยคุณผู้ชม เราเกรงว่าเราจะรอดหรือไม่ ถามใจเธอดู เยอะนะครับคุณผู้ชมถึงจะบอกว่าเขากำลังแก้อยู่นะครับแต่ก็ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ ไหนอะ ชอบไอ้นี่เมื่อกี้คือท่าตบใช่ไหม บางครั้งมันก็มีจะมีพวกอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งบางครั้งเนี่ยมันทำให้กระตุกนะฮะคุณผู้ชม เฮ้ยมันมีมีอีก โฟอาร์มนี่ไม่ต้องใช้สกง skill อะไรกูต่อยอย่างเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม เฮ้ยพลังจะหมด โดดดึงนี่ เขาเรียกว่าโดดลด โดดลด frame rate ไม่ใช่ดิโดดโดดเพิ่ม frame rate นะคุณผู้ชม โอ้ยเดี๋ยว มันไม่ยอมเดินออกมาจากเนี่ย คุณผู้ชม ไอ้หุ่นยนต์มันไม่ชอบมันไม่ยอมเดินออกมาจากเนี่ย ตบตบครับตบมือมาตบมาแปะมือกันหน่อย ผมไม่ยอมออกมากูต่อยออกมาได้เออ เดี๋ยว skill มันยังไม่นั่นเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว skill นี้มาแล้วโอเค ตีไป เออเรียบร้อยนะครับเอาหมดอีชิบหายกูตายแน่ทีนี้ <gasps> เฮ้อไอ้พี่อย่าเพิ่งครับพี่ พี่รอผมก่อนเอ้ยเอ้ยอ้าว พี่ครับเออ แล้วกูมาเกิดใหม่ที่นี่เลยนะ ให้ตายเถอะนะ แต่ว่านี่คุณผู้ชมเราได้ทิโร่เอ้ยไม่ใช่เราได้นี่ นะฮะเบนวูฟนะฮะหรือว่าบริส บูฟเฟอร์หรือจะจะเรียกอะไรก็เรียกได้กันนะมีหลายชื่อนะไอเอเลี่ยนตัวนี้นะคุณผู้ชม โบะ อือหือ skill หนึ่งก็กระโดดเหมือนกันนะฮะคล้ายๆฮิวมังกาซอนะ skill เดียวเลยแหละนะฮะส่วน skill X ก็คือ ก็คือปล่อยพลังเสียง supersonic อะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมดีนะดีเท่เท่นะแล้ว C อ่ะ C นี่คือ warp นะอืมวิ่งอย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชม เออแล้วกูแปลแล้วนะกูจะไปตรงนั้นยังไงเนี่ย เอ้ย ครับครับผู้พัฒนาดูอยู่นะครับแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะก็อย่าลืมนะครับเพิ่ม teleport เข้ามาด้วยนะฮะเออถึงจะกระตุกกว่าเดิมก็เถอะนะครับ อืมแต่เร็วดีนะเออ นะฮะ skill ใหม่นะใช้อะไรกว่าเดิมนะ ชึบเออ เออ นะช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรทำนะต้องนั่งฟาร์มไปเรื่อยนะจนกว่า ผมไม่รู้ว่าเวลต่อไปนี่มันเวลเท่าไหร่นะห้าสิบหรือเปล่านะน่าจะประมาณห้าสิบแหละเดี๋ยวผมจะไปดูเอ่อจุดฟาร์มแล้วกันนะเตรียมไว้นะเผื่อแบบ วันไหนที่เวลห้าสิบแล้วเราจะได้เอ่อไปฟาร์มได้เลยนะไม่ต้องแบบบินหาเหมือนในคลิปนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวรอให้มันแปลงร่างเป็นเอ่อไอ ไม่ใช่ดิให้มันหมดนะฮะ แปลงร่างก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในเบนเทน รู้สึกว่าในเบนเทนคลาสสิกเราไม่สามารถกดตรงนาฬิกาแล้วมันจะหยุดแปลงร่างให้เราได้ใช่ปะหรือว่ามีวะจำไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับคุณผู้ชม ปิ้วปิ้ว โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอไอ้นั่นก่อนนะคุณผู้ชมเจาะนี้ก็เดินสำรวจเมืองไปนะฮะคุณผู้ชมไป อ้าวเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม โบะ อ้าวลืมตัวคิวนี่ตัวคิวดีกว่าลืม ได้เวลาบิน กูลืมอีกแล้วไปทางไหนวะ ว่าเราอาจจะต้องเปิดออฟเปิด optimize นะเดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตเปิด optimize ก่อนนะคุณผู้ชม ถ้าเปิด optimize ก็คือ ไม่ทำให้เป็นอย่างเงี้ยเออไม่ให้เป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันจะลื่นขึ้นนะคุณผู้ชมโอเค ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับต้องการความลื่นนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ ไม่เน้นภาพสวยท่านเน้นลื่นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวอุ้ยลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมไป ประเด็นคือไม่มีต้นไม้นะก็ดีแล้วนะฮะคุณผู้ชม น่าจะไปทางนี้นะเออนี่ทางนี้ทางนี้จำได้อยู่ไป ชึบโอเค โอ้ยเผาไปแล้วตรงนี้ได้ได้แล้วก็นับตัวเพิ่มความเร็วนะไป เริ่มมาผิดนะคุณผู้ชม ผู้ชมไม่หลงนะผู้ชมเนี่ยหลงแล้วนะผู้ชมถ่ายถ่ายกูหลงแล้วดินะผู้ชม แต่วะ กูเหมือนกูจะหลงกันแล้วเนี่ยฮะ จะบ้าให้ตายเถอะคุณผู้ชมอ้าว เนี่ยผมอะ สาเหตุที่ผมแบบ เออ ไม่ค่อยชอบแบบไอ้พวก เกมที่แบบต้องเดินไปฟาร์มเป็นเพราะอย่างนี้แหละคุณผู้ชมคือแบบ กูขี้หลงขี้ลืมอะคุณผู้ชมไมค์ครับเหมือนกันนะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลย นะเวลาที่สร้างบ้านเนี่ยผมไม่กล้าที่จะเดินออกจากห่างจากบ้านตัวเองนะเพราะผมกลัวหลงนะคุณผู้ชม เพราะนั้นเนี่ยผมถึงต้องเปิดพิกัดไว้ตลอดนะคุณผู้ชม มันเปิดได้ป่าวะไหนดูดิ show coordinate นะมันมีอยู่นะนี่ นี่ coordinate โอเค มันก็มีด้วยว่ะ แต่ทำไมกูไม่เปิดอ่ะ ถ้าสีไปกูไม่เปิดให้ตายเถอะ คุณผู้ชม แล้วจะลองแปลงเป็น Accelerate อยู่นะ ลองดู Accelerate X L R X นะครับคุณผู้ชมชึบ โบ๊ะเราก็วิ่งไป ไม่ใช่ตัว เอ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้ยไม่ใช่ทางนี้นะฮะ อันนี้ผมเหมือนเหมือนผมเคยผ่านแล้วอ่ะนี่ไงโถเอ้ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้กูยังหาไม่เจอ ให้ตายเถอะนะฮะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วคุณผู้ชม เราเลี้ยวนะเลี้ยวกัน เชิบโอเค เอ้ย เฮ้ยกู อ่า กูจะ เอ้ย เดี๋ยว ค่อยๆวิ่งนะคุณผู้ชมปิดก็ได้นะแต่ไม่อยากปิดอ่ะคุณผู้ชม โอเค กดปลด ซีก่อนนะฮะคุณผู้ชม อันนี้มันมีอะไรบ้างนะหมัดธรรมดาต่อเนื่องใช่ไหมเนี่ย แล้วก็พลังพายุทอร์นาโดนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเวลเท่าไหร่แล้วอ่ะผมเวลสามสิบสี่แล้วนะอืม เอาอาจจะต้องเวลให้ถึงห้าสิบนะเราถึงจะเออ ไปนั่นได้นะคุณผู้ชม แต่เป้าหมายผมคือการทำนาฬิกา Alien Force นะฮะ ได้เจอแน่นะ เดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการขั้นต่อไปนะคุณผู้ชม หมัดธรรมดาต่อเนื่อง พายุอาจารย์ ไม่มีอะไรเลยเอานี่ไงมาแล้ว เออกระตุก เออโอ้โอ้กระตุกโอ้ย เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวเฮ้ยห้าเลยเหรอไอ้ห่ามาไวจังวะอะไรวะ มาธรรมดาต่อเนื่องไอ้กระตุก ตกไปกันใหญ่แล้ว ตัดไม่ใช่อยู่ที่เซิร์ฟเลยอยู่ที่โทรศัพท์กูนี่แหละ สกิลซี่สกิลซี่หมุนหมุนหมุนเลยครับหมุนเลยครับ หมุนครับ หมุนเลย มาธรรมดาต่อเนื่องเอออ้าว เสร็จแล้วรืออ๋อกูตาย กูนึกว่าเสร็จแล้วมีอะไรได้กูตาย เออแล้วเราไม่หมดแล้ววะไหนดูดิคุณผู้ชมเดี๋ยว เวลสามสิบสี่นะกับเงินอีก สองพัน บาทนะคุณผู้ชมฮะก็ขอตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งนะครับที่เอ่อหนุกพอตัวนะครับคุณผู้ชมฮะก็นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจกับนายมะม่วงคนนี้ด้วยนะครับผม เอ้ยนะคุณผู้ชมคอนเทนต์อย่างนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะแต่ผมว่าผมอาจจะไปฟาร์มนอกรอบนะเพื่อที่ที่จะให้เอ่อคุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะจะได้ไม่ต้องมาดูผมมาเป็นแนะนำตัวเป็นเอเลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ไปเรื่อยนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า เจ็บ
Tell me the right thing. Oh, you tell me the right thing.